สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับพบกันมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อากาศช่วงนี้นะครับในช่วงกลางวันก็ถือว่าร้อนกันเลยทีเดียวนะครับที่ใดก็ตามนะครับในช่วงกลางคืนนะครับหรือว่าดึกๆมาอาจจะเย็นๆหนาวๆได้ในหลายๆพื้นที่นะครับ ตัวการเลยนะครับในช่วงนี้ก็เนื่องมาจากว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีกำลังอ่อนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ลมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามากับค่อนข้างที่สิเบานะครับที่ในช่วงนี้นะครับอากาศในช่วงกลางเว้นนะครับร้อนนะครับกลางคืนดึกๆมานะครับหนาวเย็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีครับจังไดก็ตามนะครับ ในมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบนับไปอีกสามมื้อนะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับวันที่ยี่สิบสองจะเริ่มมีลมแห้งแล้วนะครับตื่นเช้ามายี่สิบสามอุณหภูมิจะเริ่มลดลงนะครับแล้วก็ลมแห้งนะครับ คืนวันที่ยี่สิบสองนะครับจำไว้นะครับคืนวันที่ยี่สิบสองลมสิแห้งนะครับตื่นเช้ามาเป็นเช้าวันที่ยี่สิบสามอุณหภูมิจะเริ่มลดลงยี่สิบสี่ลดลงยี่สิบห้าลดลงไปอีกนะครับแล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นมาอีกนะครับแบบนี้นะครับอุณหภูมิที่ลดลงนะครับเป็นอากาศที่หนาวเย็นกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงกลางวันก็เป็นเย็นนะครับอากาศเย็นนะครับในช่วงกลางคืนดึกๆมากนะครับหนาวนะครับบางที่ในช่วงกลางวันอาจจะต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลยทีเดียวนะครับอุณหภูมิลดลงไปในช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่นะครับลดลงไปค่อนข้างหลายนะครับหลายพื้นที่ในภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ต่ำกว่าสิบห้าองศานะครับกันเลยทีเดียวนะครับบางพื้นที่อาจจะสิบ สิบเอ็ดองศา สิบสององศานะครับถือว่าเป็นอากาศหนาวที่มาแห้งในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้บ่กี่มื้อต่อจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมื้อนี้นะครับความร้อนในช่วงกลางวันก็ถือว่าอดทนไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวอากาศหนาวเย็นสิมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของ สภาพอากาศที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับภาพเรดาร์นะครับว่าจะเป็นเรดาร์ขอนแก่นสกลนครก็ถือว่าบ่มีฝนนะครับในช่วงนี้นะครับตามการคาดการณ์แล้วนะครับมื้อนี้เพียงถึงมื้ออื่นนะครับมื้อนี้ยี่สิบมื้ออื่นยี่สิบเอ็ดนะครับยังมีอากาศร้อนอยู่นะครับในช่วงกลางวันนะครับอุณหภูมิในช่วงกลางวันสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสามถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียสครับ และก็ในช่วง เช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับในช่วงกลางคืนดึกต่อเช้านี่นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับเช้าๆมาอาจจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางเกิดขึ้นได้ในหลายๆพื้นที่นะครับยอดภูยอดดอยครับมีอากาศเย็นถึงอ่าขออภัยครับมีอากาศหนาวนะครับ สิบถึงสิบห้า องศานี่เป็นอากาศหนาวนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮานะครับดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับกลางเว้นร้อนนะครับกลางคืนเย็นหนาวได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นไข้เป็นป่วยได้นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับฝากอีกนิดนึงนะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบสามขอไปครับยี่สิบสองกลางคืนนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอุณหภูมิจะลดลงไปหลายนะครับแล้วก็ลมแห้งนะครับก็ต้องดูแลฟืนไฟนะครับดูแลสุขภาพร่างกายที่ให้แข็งแรงอบอุ่นอยู่นะครับเพื่อสิบ่ได้เป็นไข้ได้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่นะครับดูแลเตรียมตัวรับมือกับลมที่แห้งและอากาศที่หนาวเย็นลงมาจากทาง ตอนบนนะครับกันอีกรอบละลอกนึงนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน